ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดการคุณการจัดการและการควบคุมมลพิษทางน้ำนะครับ อันดับแรกเราต้องมาดูนิยามของความหมายก่อนนะครับ เรามีนิยามให้นักศึกษาจะต้องจำให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิยามด้านด้านของคำว่า pollutant หรือว่ามลพิษนะครับ มลพิษหมายความถึงของเสียวัสดุอันตรายและมลสารอื่นๆนะครับ รวมถึงกากตะกอนหรือสิ่งตกค้างจากสิ่งเหล่านั้นนะครับ ที่ถูกปล่อยทิ้งจากแหล่งกำเนิดมลพิษนะครับ หรือที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพนะครับ สิ่งแวดล้อมหรือภาวะที่เป็นพิษต่ออันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนได้นะครับ และให้หมายความรวมถึงนะครับ รังสี ความร้อน เสียง แสง กลิ่น ความสั่นสะเทือน หรือเหตุรำคาญอื่นๆ ที่เกิดขึ้น หรือถูกปล่อยออกจากแหล่งกำเนิดมลพิษด้วยนะครับ ภาวะมลพิษหรือ pollution นะครับ ภาวะมลพิษหมายความว่านะครับ สภาวะที่สิ่งแวดล้อมนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือปนเปื้อนโดยมลพิษนะครับ ซึ่งทำให้คุณภาพของมลพิษเสื่อมโทรมลง เช่น มลพิษทางน้ำนะครับ มลพิษทางอากาศ และมลพิษในดินนะครับก็เป็นมลพิษทางน้ำนะครับ หรือว่า water pollution นะครับ ที่เราจะการศึกษาอยู่นี้นะครับ ก็หมายถึงนะครับ สภาวะที่สิ่งแวดล้อมในแหล่งน้ำเนี่ยถูกปนเปื้อนด้วยมลพิษที่ถูกทิ้งนะครับ จากแหล่งกำเนิดมลพิษ หรือที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะครับ ในปริมาณเกินกว่าที่ความสามารถของแหล่งน้ำนั้นเนี่ยจะรับรองได้ หรือทำให้คุณภาพของน้ำนั้นเสื่อมโทรมลงนะครับจนเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศในแหล่งน้ำนะครับ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อการนำน้ำนั้นไปใช้ประโยชน์นั่นเองนะครับ แหล่งกำเนิดมลพิษนะครับ แหล่งกำเนิดมลพิษของน้ำ น้ำมลพิษของน้ำนั้นได้อย่างไรนะครับ มาจากอันดับแรกเลยจากน้ำเสียชุมชน หรือว่า domestic wastewater นะครับ น้ำเสียจากบ้านพักอาศัยนะครับ เป็นน้ำเสียที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้าน เช่น การอาบน้ำ การขับถ่าย การประกอบอาหารนะครับ การซักล้างต่างๆนะครับ น้ำเสียจากสถานที่ทำการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนนะครับ จากมหาวิทยาลัย จากโรงพยาบาล จากสถานที่ราชการ หรือสำนักงานต่างๆนะครับ น้ำเสียจากการประกอบธุรกิจการค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารภัตตาคารนะครับ น้ำเสียจาก industrial wastewater หรือน้ำเสียจากอุตสาหกรรม ก็เป็นน้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการล้างวัตถุดิบ รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ น้ำเสียจากกระบวนการผลิตเป็นต้น นะครับ น้ำเสียจากเกษตรกรรมนะครับ อย่างเช่น เป็นกระบวนการการเพาะปลูกที่มีการใช้พวกปุ๋ยสารกำจัดศัตรูพืชนะครับเพื่อช่วยผลผลิตนะครับทำให้ปุ๋ยและสารกำจัดศัตรูพืชพวกนั้นเนี่ยตกค้างในดินนะครับเวลาเกิดฝนตกมาก็เกิดการไหลเซาะลงไปนะครับ ก็เกิดเป็นน้ำที่เกิดจากการเกษตรได้นะครับ น้ำเสียที่เกิดจากการทิ้งขยะมูลฝอยนะครับ การทิ้งขยะมูลฝอยลงในแหล่งน้ำโดยตรงนะครับ หรือการนำขยะมูลฝอยไปกอง ทิ้งที่พื้นเนี่ยอย่างไม่ถูกวิธีก็เป็นการทำให้เกิดกำแหน่ง เกิดเรื่องของแหล่งกำเนิดน้ำเสียได้นะครับ เมื่อฝนตกลงมานะครับ มีการชะลงสู่แหล่งน้ำผิวดินได้นะครับ การคมนาคมขนส่งทางเรือ นะครับ อย่างเช่นพวก การกระจายตัวของน้ำมันเครื่องจักรกลของเรือนะครับจะจะเล็ดลอดลงในแม่น้ำได้นะครับน้ำเสียจากแหล่งอื่นๆนะครับ อย่างเช่น แหล่งกำเนิดทำให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำยังมีสาเหตุจากแหล่งอื่นนะอย่างเช่นพวกน้ำเสียที่เกิดจากการทำเหมืองนะครับการก่อสร้างนะครับการรื้อถอนอาคารการรั่วไหลของมลพิษนะครับเนื่องจากพวกอุบัติเหตุหรือภัยทางธรรมชาติต่างๆนะครับ แหล่งกำเนิดมลพิษดังกล่าวนะครับเราอาจจะจำแนกเป็นสองประเภทได้ด้วยกันนะครับเรียกว่า point source point source หมายถึงแหล่งกำเนิด เดี่ยวหรือมีจุดปล่อยมลพิษที่ไงฮะมีแหล่งกำเนิด ระบุได้แน่นอนนะครับอย่างเช่นน้ำทิ้งจากท่อระบายของโรงงานอุตสาหกรรมหรือจากระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนนะครับอีกประเภทนึงที่เราจะแบ่งได้คือ non point source คำว่า non point source คือไงฮะเกิดจากมวลสารแหล่งกำเนิดหลายๆชนิดนะครับที่อยู่มีการกระจัดกระจายนะครับถูกพัดพาหรือว่าไหลปะปนรวมกับแหล่งน้ำนะครับไม่สามารถจำแนกที่มาหรือก็ระบุตำแหน่งของจุดปล่อยมลพิษได้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นในที่น้ำฝนที่ไหลจากพื้นที่การเกษตรก็จะล้างเอาทั้งพวกปุ๋ยถูกไหมฮะยาฆ่าแมลงสารเคมีนะครับรวมถึงตะกอนดินที่ตกค้าง ทั่วไปผสมออกไปหมดนะครับรวมถึงน้ำฝนที่ไหลลงมา ในเมืองก็จะเอาพวกดินโคลนคราบน้ำมันสารเคมีต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะตกตกค้างแล้วก็เป็นมลพิษที่เกิดขึ้นในน้ำได้นะครับ ผลกระทบของมลพิษทางน้ำนะครับมาดูผลกระทบของมลพิษทางน้ำกันนะครับมีผลกระทบทางด้านผลกระทบต่อสุขภาพนะครับก็คือก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตหรือ quality of life นะครับ ถ้าเผื่อนักศึกษาได้รับอันตรายจากเชื้อโรคจากแหล่งน้ำต่างๆนี่ก็จะเกิดผลกระทบต่างๆทำให้เกิดโรคระบาดอย่างเช่นโรคหนิวาตกโรคโรคไทฟอยด์โรคบิดนะครับรวมถึงอันตรายจากสารมลพิษนะครับหากมีการปนเปื้อนในแหล่งน้ำก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากการสัมผัสหรือการบริโภคน้ำที่ปนเปื้อนนะครับอาจจะเกิดอันตรายจากการบริโภคสัตว์น้ำที่มีสารพิษสะสมอยู่เช่นการเกิดโรคมินามาตะจากการรับประทานปลาที่มีสารปรอทสูงหรือการเกิดโรคอิไตอิไตจากการได้รับสารแคดเมียมสูงปริมาณสูงเป็นต้นนะครับรวมถึงผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศนะครับคุณภาพน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อย่างเช่นปริมาณออกซิเจนหรือค่า ดี โอ นะฮะในน้ำเนี่ยค่า พี เอช ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ค่าแอมโมเนียมต่างๆนี่ก็ล้วนแต่เป็นองค์ประกอบในการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนะครับผลกระทบต่อการเกษตรกรรมนะครับอย่างเช่นการนำน้ำจากแหล่งน้ำที่มีการปนเปื้อนของเสียมาใช้อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อการเกษตรได้อย่างเช่นน้ำที่มีค่า พี เอช หรือค่าเกลืออนินทรีย์ต่างๆในน้ำนะครับอาจจะส่งผลต่อการไม่เหมาะสำหรับการมาทำการเพาะปลูกพืชรวมถึงการเลี้ยงสัตว์นะครับก่อให้เกิดความเสียหายต่อพืชและสัตว์นะครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับของเสียที่ถูกปลดปล่อยลงสู่แม่น้ำเนี่ยอาจจะเกิดผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจได้นะครับอย่างเช่นต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต้องนะฮะในการออกแบบระบบบำบัดมันนะครับค่าใช้จ่ายในการป้องกันการควบคุมปรับปรุงแก้ไขปัญหามลพิษนะครับค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการสูญเสียผลประโยชน์จากทรัพยากรและสิ่งมีชีวิตในน้ำต่างๆนะครับรวมถึงความเสียหายอันเนื่องมาจากมลพิษทางน้ำต่อมนุษย์ในสัตว์อื่นๆอย่างเช่นค่าใช้จ่ายทางด้านสาธารณสุขนะครับความเสียหายต่อการท่องเที่ยวนะครับและสัตว์น้ำที่มีปัญหามลพิษนะครับ อย่างเช่นสีนะครับสีอาจจะเกิดจากปัญหามลพิษ อย่างเช่น เกิดบอกสภาวะของน้ำได้นะครับอย่างเช่นน้ำเสียจากบ้านเรือนสำนักงานต่างๆเนี่ยก็จะมีสี เป็นลักษณะของสีที่สีเทาหรือสีเทาเข้มนะครับลักษณะของกลิ่นกลิ่นเนี่ยก็ของน้ำเนี่ยมีปัญหามลพิษนะครับสาเหตุเกิดจากการกระบวนการย่อยสลายสารพิษในน้ำนะครับในภาวะที่ขาดออกซิเจนนะครับน้ำเสียจากชุมชนที่ถูกปล่อยออกมาในระยะแรกๆเนี่ยจะมีกลิ่นนะครับ เหม็นอับซึ่งเกิดจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ของแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนสภาพของซัลเฟตนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็เกิดเป็นซัลไฟด์นะครับส่วนสารอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นพวกออร์แกนิกพวก organic amine พวกฟอสฟอรัสพวก organic acid พวกนี้นะครับถูก reduce ภายใต้สภาวะที่ มีออกซิเจนนะครับก็ทำให้เกิดกลิ่น ได้เช่นกันนะครับ อุณหภูมินะครับอุณหภูมิของน้ำเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดของน้ำเสียนะครับอย่างเช่นน้ำที่ใช้ระบบหล่อเย็นที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงนะครับเมื่อปล่อยน้ำพวกนี้ลงไปปั๊บนี่ก็จะเกิด ผลกระทบก็คือทำให้อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนไปนะครับแบคทีเรียที่อยู่ในแหล่งน้ำก็อาจจะตายได้นะครับปริมาณของแข็งนะครับเป็นสารพิษที่มักจะถูกชะล้างหรือพัดพาลงสู่แหล่งน้ำจากแหล่งกำเนิดที่ไม่สามารถระบุได้ที่แน่นอนหรือว่า non point source นะครับอย่างเช่นพวกน้ำท่าที่ไหลจากพื้นที่การเกษตรต่างๆก็จะพัดพา พวกเศษของปริมาณของตะกอนดินพวกนี้ไปด้วยนะครับ สารออร์แกนิกนะครับ organic matter พวกสารที่ประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนนะครับ และออกซิเจนนะครับองค์เป็นองค์เป็นองค์ประกอบหลักอย่างเช่นพวกโปรตีนคาร์บอนไดออกไซด์น้ำมันและไขมันนะครับ มาดูที่ค่า บี โอ ดี นะครับเราจะเห็นว่าเขาพูดถึงเรื่องของ organic matter เนี่ยจะมีค่า บี โอ ดี บี โอ ดี คืออะไร บี โอ ดี คือการวัดนะฮะปริมาณออกซิเจนที่แบคทีเรียเนี่ยใช้ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ชนิดที่ย่อยสลายได้นะครับภายใต้สภาวะที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลา ห้า วัน นะครับ นอกจาก บี โอ ดี แล้วจะมีค่า ซี โอ ดี อีกค่าหนึ่งนะครับ ซี โอ ดี เป็นการวัดปริมาณออกซิเจนทั้งหมดที่ต้องการใช้ในการสลายสารอินทรีย์ในน้ำด้วยปฏิกิริยาทางเคมีนะครับให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะครับ มาถึง plant nutrient พวกธาตุอาหารต่างๆอย่างเช่นพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสพวกนี้ก็เป็นสารมลพิษที่มักพบอยู่ในปุ๋ยนะครับเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า eutrophication นะเป็นปรากฏการณ์น้ำเปลี่ยนสีที่เกิดจากการเติบโตของพวก สาหร่ายนะครับก็คือสาหร่ายเบิกบานภาษาไทยนะครับธาตุไนโตรเจนนะครับก็เป็นธาตุที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับไนโตรเจนในน้ำเสียก็อาจจะอยู่รูปของอินทรีย์อย่างเช่นพวกออร์แกนิกไนโตรเจนนะครับแอมโมเนียไนโตรเจนไนไตรท์ไนเตรตนะครับก็พวกไนโตรเจนก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบได้ตามความสัมพันธ์กันเปลี่ยนรูปสลับรูปไปมาได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าปฏิกิริยาชีวเคมีของแบคทีเรียชนิดใดนะครับเช่นการเกิดปฏิกิริยา nitrification นะครับไนโตรเจนอาจจะถูกใช้ในการเติบโตของแบคทีเรียในระบบบำบัดน้ำเสียนะครับทางชีวภาพแบบใช้ออกซิเจนได้ นะครับโดยอัตราส่วนที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตก็คือ บี โอ ดี ต่อ เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยต่อห้านะครับ ฟอสฟอรัสนะครับฟอสฟอรัสก็เป็นธาตุที่มีความจำเป็น ต่อสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับไนโตรเจนโดยเฉพาะพวกพืชแล้วก็จุลินทรีย์นะครับ สารอันตรายและเป็นพิษนะครับ Hazardous and Toxic Chemical แล้วก็การจัดการมลพิษทางน้ำนะครับสารอันตรายและเป็นพิษหรือ Hazardous and Toxic Chemical นะครับพวกโลหะหนักหรือ Heavy Metal นะครับโลหะหนักเนี่ยจะเราจะพบในน้ำเสียมีอยู่หลายชนิดด้วยกันอย่างเช่นเหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสีตะกั่วปรอทแคดเมียมพวกนี้นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะเกิดจากการปนเปื้อนจากน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับโลหะบางชนิดเนี่ยมักจะมีปริมาณเล็กน้อยก็เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตได้แล้วนะครับแต่บางชีวิตบางชนิดก็มีการสะสมปริมาณความเข้มข้นในห่วงโซ่อาหารได้นะครับเมื่อเราบริโภคสิ่งมีชีวิตที่มีโลหะหนักผสมอยู่ก็จะทำให้รับอันตรายและทำให้เกิดโรคได้นะครับเช่นปรอทที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยมินามาตะนะครับแคดเมียมทำให้เกิดโรคอิไตอิไตพวกนี้นะครับน้ำมันและไขมันหรือว่า oil and grease นะครับก็ได้แก่พวกน้ำมันและไขมันในน้ำเสียจากการประกอบอาหารนะครับน้ำเสียจากร้านอาหารไขมันพืชและสัตว์ในน้ำเสียจากอุตสาหกรรมอาหารนะครับน้ำมันปิโตรเลียมที่ปนเปื้อนมาจากการขุดเจาะน้ำมันนะครับการกลั่นน้ำมันอุตสาหกรรมปิโตรเคมีรวมถึงอุบัติเหตุรั่วไหลจากการคมนาคมนะครับ acid และ alkaline และกรดและด่างนะครับก็คือน้ำเสียจากอุตสาหกรรมบางประเภทอย่างเช่นอุตสาหกรรม เคมีอุตสาหกรรมชุดโลหะที่จะมีส่วนประกอบของพวกสารเคมีที่มีความเป็นกรดหรือความเป็นด่างสูงอย่างเช่นกรดไฮโดรไฮโดรคลอริกนะครับกรดซัลฟูริกโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นต้นนะครับสารในกลุ่มพวกนี้ก็จะก่อให้เกิดอันตรายเนื่องจากมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูงนะครับหากปนเปื้อนในปริมาณมากก็จะมีผลต่อทำให้ค่า พี เอช เปลี่ยนไปนะครับค่า พี เอช ก็เวลาอยู่ในน้ำก็จะส่งผลกับสิ่งที่อยู่ในน้ำนะครับไมโคร microorganism หรือจุลินทรีย์นะครับก็จุลินทรีย์ที่พบในแหล่งน้ำทั่วไปก็จะมีทั้งส่วนช่วยในกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ทั้งที่มีในน้ำนะครับหรือช่วยในกระบวนการบำบัดน้ำเสียทางชีวภาพนะครับในขณะที่จุลินทรีย์บางชนิดก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้โดยเฉพาะจุลินทรีย์ทำให้ก่อให้เกิดโรคนะครับซึ่งอาจจะเกิดการปนเปื้อนจากแหล่งน้ำต่างๆนะครับเช่นน้ำเสียที่มีการเปื้อนสิ่งปฏิกูลนะครับน้ำเสียจากโรงพยาบาลน้ำเสียจากห้องปฏิบัติการน้ำเสียจากโรงฆ่าสัตว์หรือน้ำเสียจากอุตสาหกรรมในบางประเภทนะครับ Emergent Pollutant นะครับพวกสารเคมีหรือสารประกอบที่อาจจะไม่ได้ถูกกำหนดในมาตรฐานคุณภาพน้ำนะครับแต่อาจจะตรวจพบว่ามีโอกาสหรือศักยภาพหรือสามารถคุกคามสุขภาพอนามัยของมนุษย์ได้นะครับเช่นสาร ในกลุ่ม อี ดี ซี เอส นะครับได้แก่พวกสารที่มีความสามารถคล้ายกับฮอร์โมนและสามารถรบกวนการสังเคราะห์การขนส่งการทำงานการสลายตัวของฮอร์โมนตามธรรมชาติในระบบต่อมไร้ท่อได้นะครับก็อาจจะทำให้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตได้นะครับมาถึงการจัดการมลพิษทางน้ำนะครับการจัดการมลพิษทางน้ำมีขั้นตอนใดบ้างนะครับอย่างเช่นการควบคุมป้องกันที่แหล่งกำเนิดนะครับการป้องกันควบคุมที่แหล่งกำเนิดหรือว่า source reduction นะคือคือการลดปริมาณของสารมลพิษนะครับ การลดปริมาณสารมลพิษที่ปนเปื้อนในน้ำก็ทำได้การโดยการลดความเข้มข้นถูกต้องไหมฮะของสารนะครับอย่างเช่นหลีกเลี่ยงการใช้สารประกอบที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำเช่นใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับใช้ผงซักฟอกที่มีปริมาณของฟอสเฟตน้อยนะครับการใช้ยากำจัดศัตรูพืชทางธรรมชาติแทนการใช้สารเคมีนะครับลดปริมาณของเสียและสารมลพิษที่ทิ้งลงสู่แหล่งน้ำ นะครับอย่างเช่นนำหลักของ สาม อาร์ มาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ซ้ำ นะครับการ reduce การ reuse การ recycle พวกนี้นะครับรวมถึงการบำรุงรักษาซ่อมแซมรอยแตกของถังนะครับป้องกันการรั่วซึมของสารมลพิษ นะครับ การลดปริมาณการใช้น้ำต่างๆนะครับในกระบวนการของการผลิตนะครับ วิธีที่สองคือการควบคุมปล่อยมลพิษลงสู่แหล่งน้ำนะครับก็มีการควบคุมมาตรฐานคุณภาพน้ำก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับมีการดำเนินการในการศึกษาปริมาณและลักษณะของน้ำเสียก่อนนะครับควบคุมปริมาณน้ำในแหล่งน้ำมาตรฐานคุณภาพในแหล่งน้ำก่อนนะครับเป็นเป้าหมายในการส่งเสริมการรักษาคุณภาพน้ำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอย่างเช่นเพื่อให้มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยป้องกันไม่ให้สิ่งของเสียต่างๆเนี่ยระบายลงสู่แหล่งน้ำนะครับ รวมถึงมีมาตรการในการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการป้องกันนะครับรวมถึงการควบคุมอย่างเช่นมาตรการของ พี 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 นะครับ พี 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 ก็คือหลักของการผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับก็คือต้องจ่ายค่าในการ รับผิดชอบในการค่าในการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับหลักของการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมเช่นตั้งการลดการปล่อยมลพิษการรับผิดชอบในการควบคุมและแก้ไขปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับให้ประชาชนได้รับความรู้และเกิดจิตสำนึกเกี่ยวกับการป้องกันและก็แก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำนะครับส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ให้ผู้แบบผู้แทนชุมชนประชาคมองค์กร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีส่วนร่วมในการป้องกันและก็แก้ปัญหาในพื้นที่ นะครับ การติดตามตรวจสอบมลพิษทางน้ำแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องในการจัดการมลพิษทางน้ำนะครับ การติดต่อการติดตามตรวจสอบมลพิษทางน้ำนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีวิธีของการเก็บตัวอย่างน้ำนะครับการเก็บตัวอย่างน้ำก็จะมีการเก็บแบบจ้วงหรือว่า gap sampling นะครับก็คือเป็นการเก็บตัวอย่างน้ำที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วนำน้ำตัวอย่างนั้นเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับซึ่งผลที่ได้จะเป็นตัวแทนของลักษณะของน้ำทั้งหมดผสมรวมนะครับก็เป็นการเก็บตัวอย่างแบบจ้วงในหลายครั้งนะครับแต่เวลาต่างกันนะครับแล้วก็นำมาวิเคราะห์เป็นค่าเฉลี่ยความเข้มข้นของตัวอย่างน้ำนะครับรวมทุกช่วงเวลาที่เก็บตัวอย่างนะครับณจุดเก็บเดียวกันโดยแบ่งแต่ละช่วงอย่างเช่น อาจจะมีการเก็บทุกหนึ่งชั่วโมงหรือทุกสองชั่วโมงนะครับการเก็บตัวอย่าง ตัวอย่างน้ำเสียหรือน้ำทิ้งนะครับก็จะมีเรื่องของการติดตามตรวจสอบทั่วไปของแหล่งน้ำนะครับก็จะต้องเลือกเก็บตัวอย่าง น้ำนั้นในแม่น้ำลำธารนะครับจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความกว้างความลึกอัตราการไหลรวมถึงจุดปล่อยแหล่งน้ำนั้นด้วยนะครับรวมถึงอาจจะต้องเก็บอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับในช่วงฤดูน้ำมากนะครับคือช่วงมิถุนายนถึงพฤษภายนพฤศจิกายนและช่วงฤดูน้ำน้อยอย่างช่วงช่วงธันวาคมถึงพฤษภาคมนะครับโดยแหล่งน้ำไหลนะครับอาจจะประกอบไปด้วยพวก แม่น้ำลำคลองเป็นต้นนะครับในการเก็บก็คือเก็บจากจุดกึ่งกลางของความกว้างของแหล่งน้ำที่ระดับกึ่งกลางความลึกณจุดตรวจสอบนะครับถ้าเป็นแหล่งน้ำนิ่งก็อย่างเช่นพวกทะเลสาบหนองบึงอ่างเก็บน้ำพวกนี้ก็จะให้เก็บที่ระดับความลึกหนึ่งเมตรณจุดตรวจสอบสำหรับแหล่งน้ำที่มีความลึกเกินกว่าสองเมตรนะครับและให้เก็บ ให้เก็บที่จุดกึ่งกลางณจุดตรวจสอบของแหล่งน้ำที่มีความลึกไม่เกินสองเมตรนะครับ การตรวจสอบผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดมลพิษต่างๆนะครับก็คือควรเลือกจุดที่อยู่ท้าย น้ำห่างจากจุดปล่อยน้ำทิ้งและจุดที่และเป็นจุดที่น้ำทิ้งได้ผสมกลมกลืนจากแหล่งน้ำนั้นแล้วนะครับหากต้องการที่จะเปรียบเทียบหรือประเมินนะฮะความเสียหายของการเกิดมลพิษของการปนเปื้อนมลพิษของน้ำนั้นเราจะต้องเก็บตัวอย่างทั้งหมดอย่างน้อยสามจุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือจุดอ้างอิงนะครับได้แก่นะครับจุดต้นน้ำนะครับเหนือก็เป็นเหนือจุดระบายน้ำทิ้งนะครับในระยะที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากมลพิษนั้นนะครับหรือจุดที่ยังไม่ได้รับการไม่รับผลกระทบจากมลพิษนะครับก็เรียกว่าจุดอ้างอิงนะครับ จุดที่สองก็เป็นจุดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำนะครับได้แก่จุดตรวจสอบคุณภาพน้ำที่อยู่ในช่วงการใช้ประโยชน์หรือได้รับการได้รับผลกระทบจากแหล่งน้ำต่างๆของแหล่งของแหล่งน้ำนั้นนะครับโดยการเก็บตัวอย่างบริเวณจุดที่มีการระบายน้ำทิ้งนะครับลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะหรือจุดที่รวมน้ำเสียก่อนระบายออกสู่โรงงานนะครับจุดที่สามเป็นจุดตรวจสอบท้ายน้ำได้แก่นะครับซึ่งได้แก่จุดใช้ตรวจสอบสภาพของแหล่งน้ำนะครับเพื่อประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านการรองรับมลพิษนะครับโดยการเก็บก็ต้องการเก็บตัวอย่างได้เชื่อม ได้เชื่อมได้ เก็บได้จุดเชื่อมที่น้ำทิ้งผสมกลมกลมกลืนกันพอดีกับแหล่งน้ำนะครับซึ่งจุดตรวจสอบบริเวณปากแม่น้ำหรือปลายสุดของแหล่งน้ำก่อนที่จะถูกระบายลงสู่แหล่งน้ำแหล่งรองรับน้ำอื่นๆไปนะครับนี่มามาดูเรื่องของการประเมินนะครับแล้วก็เพื่อจากการประเมินระบบ ประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียนะครับเราจะต้องประเมิน เลือกเก็บตัวอย่างอย่างน้อยสองจุดนะครับจุดแรกคือจุดรวมน้ำเสียหรือบ่อพักน้ำเสียก่อนเข้าระบบบำบัดหรือจุด influent นะครับส่วนจุดที่สองคือจุดระบายน้ำเสียออกจากระบบบำบัดหรือ เอฟ เอ็น นะครับเพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์ประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียครับทั้งนี้ต้องพิจารณาถึงวิธีการเก็บตัวอย่างนะครับปริมาณนะฮะความถี่หรือช่วงเวลาในการเก็บตัวอย่างให้เหมาะสมกับอัตราการไหลนะครับลักษณะของน้ำเสียรวมถึงองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับ มาดูที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องในการจัดการมลพิษทางน้ำนะครับ กฎหมายทางด้านสิ่งแวดล้อมก็จะมีพระราชพระราชบัญญัตินะครับส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายหลักที่ใช้ในการควบคุมรักษาแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมภายในประเทศนะครับอย่างเช่นการกำหนดพวก ขอบเขตอนุรักษ์พื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะครับการกำหนดเขตควบคุมมลพิษเป็นต้นนะครับพระราชบัญญัติการสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่ก็เป็นข้องเกี่ยวข้องกับการจัดการและแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำนะครับได้แก่การควบคุมเหตุรำคาญนะครับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับรวมถึงพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยส สามสิบห้า นะครับเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการดูแลควบคุมไม่ให้ผู้กระทำใดเนี่ย กระทำอันเป็นเหตุให้แหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยรวมทั้งท่อระบายน้ำต้องสกปรกนะครับตื้นเขินหรือทำให้การไหลของน้ำเนี่ยไม่สะดวกจนกว่าจะเกิดปัญหาน้ำท่วมได้นะครับแล้วก็มีพระราชบัญญัติโรงงานปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับควบคุมแล้วก็ติดตั้งการประกอบกิจการกับโรงงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่บุคคลทรัพย์สินและก็สิ่งแวดล้อมนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางน้ำนะครับอย่างเช่นพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สามสิบห้า นะครับก็กำหนดให้เจ้าของอาคารต้องบำบัดของเสียจากอาคารของตนให้ได้ตามมาตรฐานน้ำทิ้งจากอาคารนะครับพระราชบัญญัติรักษาคลองประปานะครับคือห้ามนะครับไม่ให้กระทำใดๆที่อาจจะอาจจะก่อให้น้ำในคลองประปาหรือคลองที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาเนี่ยเกิดการปนเปื้อนสิ่งสกปรกนะครับรวมถึงมีข้อบัญญัติ ต่างๆนะครับอย่างเช่นข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะครับเทศบัญญัติซึ่งสามารถออกกฎระเบียบในการบังคับในการควบคุมแล้วก็ป้องกันการปล่อยสารมลพิษลงสู่แหล่งน้ำได้นะครับทั้งนี้ต้องไม่ขัดกับพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ กระบวนการบำบัดน้ำเสียและกากตะกอนกันนะครับอันดับแรกเราต้องรู้ว่าระบบระบายน้ำเสียนะครับหมายถึงอะไรนะครับ ระบบระบายน้ำเสียหมายถึงระบบท่อและส่วนประกอบต่างๆที่ใช้ในการรวบรวมและนำน้ำเสียจากแหล่งกำเนิดต่างๆนะครับส่งไปยังระบบบำบัดน้ำเสียก่อนลงสู่แหล่งรองรับน้ำทิ้งนะครับองค์ประกอบของระบบบำบัดน้ำเสียมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยท่อระบายน้ำเสียหรือว่าเดนไปนะครับท่อระบายน้ำเสียที่ใช้ในการลำเลียงน้ำเสียจากแหล่งกำเนิดเนี่ยไปยังระบบบำบัดหรือแหล่งรองรับน้ำนะครับ ที่มีองค์ประกอบหลายๆส่วนอย่างเช่นระบบบรรจบท่อเสียจากอาคารระบบท่อดักและก็ระบบโครงข่ายท่อระบายนะครับ อันที่สองที่ต้องทราบนะครับก็คือสถานียกระดับน้ำเสียนะครับหรือหรือ lift station แล้วก็สถานีสูบน้ำหรือ pumping station นะครับก็เป็นการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างท่อระบายน้ำโดยส่วนใหญ่จะให้น้ำเสียเนี่ยไหลไปเองตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์มากนักแล้วก็รวมถึงการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับมีบ่อตรวจสอบระบายหรือว่า manhole นะครับเป็นบ่อตรวจสอบระบายน้ำหรือเป็นบ่อที่ใช้สำหรับการบรรจุท่อต่างๆหรือจุดเปลี่ยนขนาดของท่อหรือทิศทางการวงแนวท่อนะครับรวมถึงใช้สำหรับการตรวจสอบนะครับซ่อมแซมทำความสะอาดท่อนะครับโดยต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอนะครับพอที่จะให้ผู้ตรวจเนี่ยลงไปทำความสะอาดได้นะครับมาถึงส่วนที่สี่นะครับเรียกว่าอาคารผันน้ำเสียหรือ Combined Sewer Overflow หรือ ซี เอส โอ นะครับเป็นองค์ประกอบของระบบระบายน้ำเสีย ที่ใช้เฉพาะในระบบระบายน้ำเสียแบบรวมนะครับโดยอาคารผันน้ำเป็นอาคารที่ต่อเชื่อมระหว่างท่อระบายน้ำและท่อดักน้ำเสียนะครับเพื่อรวบรวมน้ำเสียนะครับปริมาณหนึ่งไปยังระบบบำบัดน้ำเสีย นะครับประเภทของระบบบำบัดน้ำเสียนะครับเราจะมีระบบบำบัดน้ำเสียแบบรวมหรือว่า Combined System นะครับเป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่รวบรวมน้ำทิ้งและน้ำฝนที่ถูกระบายจากแหล่งต่างๆเนี่ยโดยรวบรวมระบบเส้นท่อและวางเป็นแนวในแนวเดียวกันนะครับเพื่อนำส่งไปยังระบบบำบัดน้ำเสียหรือนำนำไประบายทิ้งที่อื่นนะครับคือ กับระบบระบายน้ำเสียแบบแยกหรือ separate system เป็นระบบน้ำเสียที่แยก ระบบระบบที่แยกน้ำฝนที่ปล่อยทิ้งแล้วก็ออกจากน้ำเสียแล้วก็น้ำโสโครกต่างๆนะครับก็คือมีการแยกท่อกันหรือว่าเรียกว่าเป็นระบบระบายน้ำแยกนะครับ วิธีการและขั้นตอนในการบำบัดน้ำเสียนะครับ ก่อนเราจะดูวิธีการและขั้นตอนเราต้องรู้ของนิยามก่อนนะครับน้ำเสียคืออะไรน้ำเสียคือน้ำทิ้งหรือน้ำที่ผ่านการใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นใช้ในชำระล้างทำความสะอาดนะครับการขับถ่ายภายในอาคารที่พักอาศัยน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตน้ำล้างเครื่องจักรการหล่อเย็นในโรงงานอุตสาหกรรมรวมถึงน้ำเสียที่เกิดจากกิจกรรมทางการเกษตรและกิจกรรมอื่นๆนะครับความสำคัญของการจัดการน้ำเสียนะครับก็คือเพื่อทำลายสารพิษและจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคหรือส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับเพื่อป้องกันการก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญบางกรณีเช่นกรณีของสารแขวนลอยพวกน้ำมันมูลฝอยสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมลภาวะในน้ำนะครับจากแหล่งกำเนิดมลภาวะทางพิษส่งผลต่อการนำใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคใน ในบ้านในที่พักอาศัยนะครับอาคารสำนักงานอุตสาหกรรมรวมถึงการเกษตรกรรมนะครับ แล้วความสำคัญคือเพื่อเปลี่ยนสภาพของเสียในน้ำนะครับให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับกระบวนการบำบัดน้ำเสียนะครับเราจะแบ่งเป็นกระบวนการบำบัดทางกายภาพหรือ physical wastewater treatment นะครับก็เป็นการบำบัดน้ำเสียโดยอาศัยวิธีทางกายภาพทางกายภาพในการบำบัดเช่นการอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ การอาศัยการแรงลอยตัวเป็นต้นนะครับ ที่สำคัญก็จะมีเรื่องของการใช้ตะแกรงดักสิ่งสกปรกการดักไขมันการตกตะกอนการกรองนะครับถ้าเป็นการบำบัดน้ำเสียทางเคมีหรือ chemical wastewater treatment ก็เป็นกระบวนการบำบัดน้ำเสียที่ใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าชื่อบอกแล้วว่าเป็นเคมี นะครับอย่างเช่นการใช้พวก การปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างการตกตะกอนทางเคมีนะครับการบำบัดน้ำเสียทางกายภาพเคมีนะครับอย่างเช่นก็คือใช้หลักกระบวนการบำบัดน้ำเสีย ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับโดยใส่วิธีทางกายภาพและทางเคมีร่วมกับการบำบัดน้ำเสียทางชีวภาพนะครับก็เป็นการบำบัดน้ำเสียที่ใช้ในการกำจัดนะครับพวกสารอินทรีย์น้ำเสียชุมชนนะครับน้ำเสียอุตสาหกรรมที่มีสารอินทรีย์ที่จะสลายได้ นะครับก็ใช้พูดง่ายว่าเป็นการบำบัดโดยใช้จุลินทรีย์ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างและขั้นตอนของการบำบัดนะครับ การบำบัดและการกำจัดกากตะกอนนะครับการบำบัดและการกำจัดกากตะกอนนะครับนักศึกษาจะต้องรู้เรื่องของการกากตะกอนหรือสลัดนะครับกากตะกอนหรือสลัดคืออะไรนะครับเป็นผลที่ได้จากกระบวนการการแยกของแข็งแขวนลอยและของแข็งละลายออกจากน้ำเสียนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นองค์ประกอบของของแข็งประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ถึง สิบสอง นะครับแล้วมีองค์ประกอบที่ แตกต่างกันที่กับองค์ประกอบของลักษณะของน้ำเสียแล้วก็กระบวนการบำบัดน้ำเสียนั้นนะครับโดย เออเราจะแบ่งเป็นกากตะกอนขั้นต้นหรือ primary sludge นะครับเป็นกากตะกอนที่ยังไม่ผ่านการย่อยสลายเลยนะครับที่ถูกแยกออกจากน้ำนะครับโดยตรงจากกระบวนการทางด้านกายภาพเช่นถังตกตะกอนในการบำบัดน้ำเสียขั้นต้นนะครับถังดักไขมันนะครับการทำให้ลอยกากตะกอนประเภทนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับองค์ประกอบที่เป็นของแขวนลอยในน้ำเสียที่เข้าระบบนะครับ กากตะกอนชีวภาพนะครับกากตะกอนชีวภาพก็เป็นกากตะกอนที่เกิดจากกระบวนการกับบำบัดน้ำเสียทางชีวภาพนะครับมีส่วนประกอบหลักเป็นจุลินทรีย์และสารอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายต่อได้นะครับถ้าทิ้งกากตะกอนประเภทนี้ไว้สภาพที่ขาดออกซิเจนนะครับจะเกิดการย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับทำให้มีกลิ่นเหม็นมากนะครับ กากตะกอนประเภทที่สามเป็นกากตะกอนเคมีนะครับเป็นกากตะกอนที่เกิดจากกระบวนการ coagulation และกระบวนการตกผลึกทางเคมีนะครับ กากตะกอนประเภทนี้เนี่ยประกอบไปด้วยสารเคมีที่ใช้เติมลงไปช่วยในการตกตะกอนและมลมลพิษต่างๆครับเช่นพวกสีพวกโลหะนะครับ การบำบัดและการกำจัดกากตะกอนนะครับเรามีมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับก็คือ วัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือลดปริมาณน้ำที่ยังคงมีอยู่ในปริมาณมากในกากตะกอนนะครับทำให้ปริมาตรและน้ำหนักของกากตะกอนลดลงนะครับแล้วก็ช่วยให้ค่าใช้จ่ายในการบำบัดและกำจัดในขั้นตอนต่อไปลดลงด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่สองคือลดปริมาณสารอินทรีย์ตกค้างที่ยังคงเหลืออยู่ในกากตะกอนชีวภาพนะครับคือเพื่อปรับเสถียรภาพให้กากตะกอนเนี่ยมีความคงตัวแล้วก็ช่วยลดปัญหากลิ่นเน่าเหม็นนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่สามคือลดปริมาณเชื้อโรคและสารมลพิษที่เป็นอันตรายนะครับอย่างเช่นพวกโลหะหนักรวมถึง วัตถุประสงค์ข้อที่สี่ก็คือปรับสภาพนะครับให้กากตะกอนเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับต่อการกำจัดทิ้งหรือนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ นะครับวิธีการบำบัดนะครับก็จะประกอบไปด้วยการทำให้กากตะกอนเข้มข้นขึ้นนะครับหรือว่าสกัด thickening นะครับก็เป็นการทำให้กากตะกอนอัดตัวกันแน่นนะครับซึ่งเป็นผลทำให้ปริมาณของกากตะกอนลดลงนะครับสามารถแยกน้ำออกจากตะกอนได้ดีขึ้นนะครับช่วยลดค่าใช้จ่ายและพื้นที่ในการบำบัดขั้นตอนต่อไปด้วยนะครับวิธีการทำให้กากตะกอนเข้มข้นขึ้นสามารถทำได้หลากได้หลากหลายวิธีนะครับดังภาพก็อย่างเช่น การทำให้เข้มข้นด้วยแรงโน้มถ่วง นะครับการทำให้เข้มข้นด้วยวิธีการลอยตัว นะครับ การปรับเสถียรภาพของกากตะกอนนะครับก็จะเป็น เป็นขั้นตอนในการบำบัดที่ทำให้กากตะกอนเนี่ยมีความคงตัวนะครับเนื่องจากกากตะกอนชีวภาพเนี่ยมีปริมาณสารอินทรีย์ที่สูงนะครับมีลักษณะที่ไม่คงตัวเงี้ยทำให้ยากต่อการแยกน้ำออกนะหากทิ้งไว้นะครับ จะเกิดการย่อยสลายโดยแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนทำให้เกิดกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องทำให้มันคงตัวนะครับโดยมีกระบวนการทางชีวภาพเช่นการย่อยสลายแบบใช้ออกซิเจนนะครับการปรับเสถียรภาพโดยการย่อยแบบไม่ใช้ออกซิเจนรวมถึงกระบวนการทางเคมีเช่นการปรับปรับเสถียรภาพด้วยปูนขาวนะครับ ขั้นตอนที่สามเป็นการปรับสภาพกากตะกอนนะครับการปรับสภาพกากตะกอนเป็นวิธีการช่วยให้การแยกน้ำออกจากตะกอนทำได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการปรับสภาพเนี่ยทำได้ทั้งวิธีทางทางด้านเคมีและกายภาพนะครับอย่างเช่นการเติมสารเคมีการใช้ความร้อนนะครับการใช้ปูนขาวต่างๆเพื่อช่วยในการแยกน้ำออกจากกากตะกอนในขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการแยกน้ำออกจากกากตะกอนนะครับ การแยกน้ำออกจากตะกอนหรือ sludge dewatering นะครับ เป็นวิธีการที่อาศัยหลักทางกายภาพ และการใช้เครื่องจักรช่วยแยกน้ำออกจากตะกอนนะครับ จนเป็นเรียกว่า sludge cake หรือว่าตะกอนแห้งนะครับ ซึ่งมีความชื้นประมาณร้อยละเจ็ดสิบ ความชื้นประมาณร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับ ซึ่งการแยกน้ำออกจากตะกอนนี้จะทำให้ปริมาณกากตะกอนที่ต้องกำจัดนะลดลง แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ความประหยัดด้วยนะครับ การกำจัดกากตะกอนนะครับ ส่วนมากก็จะเอาอพอได้กากตะกอนแล้วเราก็จะนำกากตะกอนพวกนี้นะครับ ไปทำ หมักปุ๋ย composting หรือเอาไปเผาหรือเอาไปฝังกลบอย่างถูกถูกหลักสุขาภิบาลนะครับ ดังภาพที่เห็น นะครับ